ครับทุกคน มารีวิวรหัสลองอีกครั้ง แล้วมีอะไรอัปเดตใหม่มาบ้าง มีผ้าคลุมแล้วเพิ่งได้มา มี ลูกมาจาก3ชิ้น ไปมาเยอะ ไม่มีอะไรอัปเดตมากเพิ่มอัปเดตอย่างเดียวผลกับ อุปกรณ์เสริม <coughs> หรือเปล่าไอเทมเสริมนี่แหละ มีผ้าคลุมอันใหม่ๆ นี่ เพิ่งได้มา อัปเดตผลมามี30ผล ผมได้ ไม้ใช้ได้ นี่ ตอนนี้ มีโทเค็นไปถึง โทเค็นนี่แหละ มียิป ผมมี30มีแค่นี้ โอ้ mastery เกือบครบ mastery ไม่ค่อยอัดคลิปขี้เกียจ ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนี่แหละ มีแค่นี้ หยอกเล่น มีพอเวลตรงนี้800ขี้เกียจฟาร์ม ขี้เกียจอยากสุ่มผลมากกว่าโคตรเสียงด้วย ผมเห็นมาอะไรบ้าง ผล แมงหมกไปแจกหรือเปล่าเอาไปให้เขาแล้ว <laughs> ได้ผลพอท่อมา และได้ผลสายฟ้า เปิดกล่องไม่อะไรไม่รู้เลย <coughs> เปิดกล่องกลางๆเนี่ยได้ผ้าคลุมเฉย กล่องระดับหรือเปล่าแบบโคตรกากเลยขาวๆเนี่ยฟ้าๆอ่อนๆแล้วได้ผลเฮามาด้วยเอาไปให้เขาแล้ว ผลสั่นไม่ค่อย เกลียด ความฝันเราคือต้องการกล่องแดงมาก เพราะว่าอยากลองเปิดกล่องแดง บ้าง ถ้าหาก อาจจะมีโอกาสได้ผลระดับมิติ หรือไม่ก็ผล Spirit Control Shadow T-Red Gravity หรือไม่ก็มังกรคิซึเนะ ลีโอพาร์ด เออว่ะมีผลแกร มีแต่ มังกร ชอบมังกรมากกว่า หากได้มังกรทีวีมากกว่าเพราะว่าอยู่ไม่เคยใช้จิ้มดูหรือไม่ก็ไปเทรด เรามีไอเทม ไม่มีอะไรจะพูด คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามไว้ก่อน ถ้า คนดูช่องผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วย คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะ ผมดูอัปเดตมาตั้งแต่แรกขี้เกียจลงเกี่ยวกับ Blox Fruits เกี่ยวกับสุ่มผลคลิปช็อต คนหลักล้าน นี่ มีอะไรไหมก็มีผ้าคลุมกับผลมี30กว่าผล ไม่รู้จะว่าอะไรดี ราคาถูกๆครั้งก่อนเอารหัสมานี้ ตั้งแต่เวลน้อยๆจนถึงเวล1,600ค่อยเล่น Blox Fruits เล่นเกม ไม่รู้ว่า ให้อย่างนี้แหละ รอบหน้าถ้าอีเวนต์ถ้าถึงเวลาถึง1 นาที2 นาทีหรือก็50 วิไม่ได้มั้ง เราจะมา ดูเสี่ยงดวงว่าจะได้ผลอะไรบ้าง อะไร อัปเดตไอเทมเสริมตั้ง ได้ผ้าคลุมซานต้าแทน อยากลองผ้าคลุม หนวดดำมากไม่เคยได้ ได้ผ้าคลุมนี้แทน ซานต้า ไอเทม GTC มีเยอะ ทุกคนต้องให้ราคารหัสนี้ก่อน แล้ว จะมาดูคอมเมนต์ว่ามันจะได้ ว่าราคาเท่าไหร่ การอัปเดตนิดนึง ทายราคาอยากรู้ว่าอะไรมันจะราคาเท่าไหร่ตอนนี้ ผมคิดว่านั่นน่าจะราคา 30-40 บาทมั้ง ที่ เสียงแหบๆไม่ค่อยดีขนาดนี้หรอก มาเจอ ไปกันนะไปกันนะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า คลิปอะไรเกี่ยวกับเกมอะไรบ้างหรือไม่ก็ Blox Fruits บ้างเกี่ยวกับสุ่มผลเสี่ยงดวงเปิดกล่องบ้าง บ๊ายบายเจอกัน ขอให้มีความสุขปีใหม่นะครับบายกดไลค์กดติดตามด้วยถ้าดูคลิปนี้กดติดตามก่อนเลยนะจ๊ะ